ร่วมใจนิวส์ร่วมใจโปรโมชั่น ภูมิใจเสนอ การตัดแต่งช่อดอกอย่างถูกต้องและการผสมเกสรสละอินโด อย่างถูกวิธีมาชมพร้อมๆกันเลย นี่คือ เกสรสละอินโดที่พร้อมที่จะ ผสมกับเกสรตัวผู้ได้แล้วนะครับแต่บังเอิญ มี ก้านดอกนะครับ ก้านดอกที่ปิดอยู่จะทำให้การผสม ได้ไม่ 100% นะครับเราจึงต้อง ตัดแต่งออกลักษณะแบบนี้นะครับเราต้องทำแบบค่อยๆเพราะว่าช่อดอกยามนี้มันจะ เปราะบางมากๆถ้าทำรุนแรงไปมันอาจจะหักนะครับเสียของไปทั้งหมดเลยนะครับเราต้องระมัดระวังแบบนี้นี่ผมทำเองนะครับทำเองกับมือต้องใช้มีดที่คมและทำอย่างประณีตบรรจงที่สุดนะครับในขณะนี้เราเตรียมเกสรตัวผู้ที่ผสมกับแป้ง ซึ่งแช่ที่อุณหภูมิ 5 องศาไว้แล้วนะครับ เอาละครับ เราจะตัดแต่งออกไปต้องระวังที่ หนามแหลมคมด้วยนะครับมีพิษด้วย นะครับหนามสละอินโด เราค่อยๆแต่งในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะปรึกษาหรือจะสอบถามด้วยความยินดีนะครับหรือโพสต์หรือคอมเมนต์เข้ามาใน ช่องร่วมใจนิวคลิปนี้ได้เลยนะครับเราค่อยๆแต่งคิดว่าพร้อมแล้วล่ะนะครับมี3ช่อด้วยกันนะครับใน1ทลายมี3ช่อ นะครับ ต้องทำแบบเบาๆที่สุดนะครับเบาไม้เบามือที่สุดและส่วนด้านล่างคือทลายที่เริ่มจะโตแล้วนะครับทลายสวยทีเดียว นะครับกับสละอินโดพันธุ์แท้ และนี่คือ เกสรตัวผู้นะครับที่เราได้เก็บตามกระบวนการแช่เย็นไว้อย่างดีเราใช้พู่กัน แบนๆนะครับขนนุ่มๆชุบแล้วก็ค่อยๆชุบ ไปที่ช่อดอกเกสรตัวเมียนะครับวิธีการชุบที่ถูกต้องคือเราปาดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับเพราะว่าเกสรตัวผู้จะได้เข้าไปถึงเกสรตัวเมีย ได้อย่างดีนะครับอย่างดีถ้าเราปาดจากด้านล่างขึ้นข้างบนจะมีก้านช่อดอกบดบังอยู่จะทำให้การผสมได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเราก็ทำลักษณะแบบนี้แหละกับทุกๆช่อ ช้าๆนะครับที่สำคัญต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรทีเดียว นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ เลือกช่วงเวลาที่ ลมไม่พัดนะครับอาจจะเป็นตอนเช้ามืดประมาณนี้แหละถ้าจะให้ดีที่สุดก็จะต้องเป็นช่วงเช้ามืดนะครับกับบรรยากาศยามเช้า นะครับเราก็ทำลักษณะนี้ ไปเรื่อยๆจนทั่วนะครับจนทั่ว เพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์ก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าเราทำแบบนี้ถูกต้องก็ดูทลายด้านล่างนะครับ ดูทลายด้านล่างซึ่งสมบูรณ์แบบทีเดียวตรงนี้อยู่ข้างบ้านนะครับเป็นเมล็ดที่เป็นเม็ดที่เราทานที่หลังครัวแล้วเราขว้างออกมามันก็งอกขึ้นมาอาจจะเพราะเขาเรียกว่า ต้นไม้ชายครัวนี่แหละคือตามตำราต้นไม้ชายครัวเลยนะครับเราได้มาเป็นต้นคู่นะครับคือ2เม็ดมันมางอกคู่กันและบังเอิญโชคดีมากเลยเป็นต้นเมียทั้ง2ต้นนะครับ จะบอกว่า สละอินโดมีต้นผู้และต้นเมียนะครับ เอาละเสร็จสิ้นกระบวนการผสมแล้วนะครับนี่เราจะซูมเข้ามาให้ดูใกล้ๆนะครับทุกท่าน นี่คือลูกที่สมบูรณ์ แต่ทลายจะไม่โตเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือเราผสมไปแล้วและกำลังเจริญเติบโต ใช้เวลา 2-3 เดือนนะครับสำหรับ ต้นอ่อนๆต้นแขนงแบบนี้เราจำเป็นต้องตัดออกนะครับเราจะเหลือไว้ต้นหลักเท่านั้นนี่คือช่อดอกที่ กำลังเจริญเติบโตพร้อมที่จะ ให้เรา ตัดแต่งไว้เพื่อผสมพันธุ์ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ อันนี้นะครับต้นนี้เราจะต้องตัดออก การตัดก็ต้องระมัดระวัง มากๆนะครับเพราะว่าหนามคมเราต้องใช้ มีดที่คมต้องสวมถุงมือนะครับแล้วค่อยๆตัดแล้วดึงออกมาอาจจะใช้คีม อันยาวๆนะครับดึงออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราค่อยๆเขี่ยและดึงออกมา อีกต้นหนึ่งนะครับต้นแขนงอีกต้นหนึ่งเราก็ดึงออกมาแบบนี้ครับ ขอไปด้วยนะครับที่ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอาจจะคิดว่าตัวเองชำนาญแล้ว เลยไม่ได้สวมถุงมือนะครับแต่ไม่อยากแนะนำนะครับแนะนำให้สวมถุงมือเป็นถุงมือหนังยาวและใช้คีมและใช้มีดหรือคัตเตอร์ที่ตัดแต่ง ต้นปาล์มโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นตัดแต่งทาง สละอินโดนะครับขออภัยสละอินโดหรือว่า ตัดแต่งช่อดอก อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้เราจะตกแต่งไว้เผื่อ อีกสัก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้าเราก็จะได้มาผสมลักษณะช่อดอกแบบนี้แหละนะครับทุกท่าน สำหรับท่านที่สงสัยนะครับอยากจะ ขอคำปรึกษาด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีก็ ถือว่าผมและคุณสนทนาแก้วอินก็ มีความรู้มากทีเดียวนะครับเกี่ยวกับ ต้นสละอินโด นะครับพันธุ์สละอินโดต่างๆ นี่นะครับเราซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับดูช้าๆดูช้าๆนะครับ ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับการผสมเกสรสละอินโดและการ ตัดแต่งทลายสละอินโดอย่างถูกต้อง สำหรับคลิปนี้จากลากันก่อนสวัสดีครับ